สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's up 29 กับดิฉันชยานิชบุญโสภิตค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมดีๆมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เราไปดูกันที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ AIS นะคะล้ำหน้าไปอีกขั้นค่ะ ด้วยการเปิดตัวบริการ AIS Fiber ค่ะ ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะที่มีความเร็วสูงที่สุดถึง 1 กิกะบิตค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็มีความบันเทิงเต็มรูปแบบมาให้ลูกค้าได้สัมผัสกันอีกด้วยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ AIS ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวการให้บริการ AIS Fiber บรอดแบนด์ความเร็วสูงสุด 1 กิกะบิต ที่มาพร้อมความบันเทิงเต็มรูปแบบ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นณพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยในงานมีผู้ที่ให้ความสนใจและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับ AIS Fiber จะเป็นการใช้เทคโนโลยีบรอดแบนด์ที่ดีที่สุดของโลก ผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสงไฟเบอร์ออปติก ซึ่งเป็น pure fiber ทั้งหมด เพียงรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย ทั้งยังจัดเต็มความบันเทิงพร้อมกล่อง AIS Playbox ที่สามารถเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีใช้งานร่วมกับ AIS Fiber Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยภายในงานยังได้เคนภูภูมิ พระเอกสุดฮอต และครอบครัวนานาไรบีนา กับเวไทเทเนียม ที่มาพร้อมกับลูกแฝดตัวน้อย บีนาบรุกลิน ที่มาร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์การใช้บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตในบ้าน ซึ่งในช่วงท้ายทั้งหมดยังได้ร่วมกันกด Speed Test กับผู้บริหารของ AIS เพื่อพิสูจน์ความแรงสูงสุด 1 กิกะบิตต่อหน้าผู้มาร่วมงานอีกด้วย
AIS ไม่ได้ทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่ AIS ได้เข้าสู่ธุรกิจการทำอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์โทรศัพท์บ้าน และความบันเทิงทีวี รายการภาพยนตร์ เป็นบริษัทมัลติมีเดียโดยสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ AIS Fiber เนี่ยจุดเด่นคือเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเลยลากไปถึงบ้านนะครับรองรับความเร็วสูงสุดได้ถึง 1 กิกก็คือ 1,000 เมกนะครับและที่สำคัญคือสมัครวันนี้จะได้รับกล่อง AIS Playbox ไปด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์แรงสุดขีดกับ AIS Fiber พร้อมสิทธิประโยชน์อีกมากมาย ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่แอปพลิเคชัน AIS Fiber หรือเว็บไซต์ www.ais.co.th/fiber หรือสอบถามข้อมูลได้ที่โทร 1185 ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะคะ Garnier ค่ะได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้หญิงค่ะ พร้อมดึงคุณแม่มือใหม่อย่างแอฟทักษอรกลับมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วยค่ะ และภายในงานนะคะก็ได้มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Garnier ชวนคุณผู้หญิงสมัยใหม่ มาใส่ใจสุขภาพผิว ด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ล่าสุด พร้อมพรีเซนเตอร์สุดพิเศษในงาน Garnier Ageless White Beauty in Touch by Time ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอน Garnier Ageless White Anti Aging Whitening Miracle Cream เป็นผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอย ที่ประสาน whitening ถึง 9 ชนิด พร้อมเทคโนโลยีซึมซาบเร็วพิเศษ จากอนุภาคขนาดเล็ก ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส เรียบเนียนในทันที
ไม่คอยมั่นใจภาพในกระจก จะเติมความสดใสให้กับชีวิตที่มืดมน
Garnier ยังเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่แอฟทักษอรที่มาร่วมพูดคุย และเผยถึงเคล็ดลับการดูแลผิวให้อ่อนเยาว์กระจ่างใส หลังจากห่างหายไปจากวงการบันเทิง พร้อมร่วมแสดงในภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดด้วยการเปิดตัวสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ที่หอบมาเซอร์ไพรส์ภรรยาถึงกลางเวที พร้อมร่วมพูดคุยถึงเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ของ Garnier ที่ทั้งคู่ได้ร่วมแสดง
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัว Garnier อีกครั้งกับคราวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ Garnier Ageless White ค่ะภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้เนี่ยแอฟรู้สึกว่าพิเศษมีความพิเศษแล้วก็ประทับใจยิ่งกว่าทุกครั้งเลยค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะโตขึ้นผิวเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะมาช่วย confirm ว่าเรามีวิธีนะที่จะหยุดผิวเราเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของผลิตภัณฑ์ Garnier ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนอยากมีผิวกระจ่างใสไร้ริ้วรอย ก็สามารถพบกับ Garnier Ageless White Anti Aging Whitening Miracle Cream ได้แล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศค่ะ
และกลับมาติดตามชมรายการ What's up 29 ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันเชียร์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ